ครับสวัสดีครับขณะนี้เดือนกันยายนนะครับพายุโนรูเข้ามานะครับอ่อนกำลังลงแล้วนะครับ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ไม่เกิดร่องมรสุมรุนแรงไม่เกิดพายุรุนแรงแล้วก็ไม่มีแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็ไม่มีภัยร้ายแรงนะครับประเทศไทยเป็นเมืองที่ สมบูรณ์แบบเป็นเมืองประชาธิปไตยแล้วก็มีสมุนไพรหลากหลายชีวภาพมากมายที่รักษาโรคต่างๆได้หลากหลายนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมสมุนไพร ว่านชักมดลูกตัวผู้กับตัวเมียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นว่านชักมดลูกที่สูงประมาณสามเมตรนะฮะสามเมตรกว่าๆด้วยนะครับนี่ฮะความสูงของ เนี่ยอันนี้เราชูมือนะฮะ เนี่ยสูงมากๆนะครับเนี่ยเราดูใต้ๆนะครับ แล้วก็ใบของว่านชักมดลูกตัวผู้นะครับก็จะยาวประมาณนะฮะ ลักษณะใบกว้างก็ยาวประมาณเมตรกว่าๆนะครับลักษณะใบนะฮะอันนี้ก็คือตัวผู้นั่นเองนะครับนี่ฮะ ใบใหญ่มากนะครับใบคล้ายๆกับใบตองเลยนะครับ แล้วก็หัวเง่าก็มีลักษณะขนาดใหญ่มากนะฮะ นี่ครับ กอหนึ่งก็น้ำหนักได้ประมาณ สามถึงสี่ โลนะฮะเนี่ยอันนี้กอหนึ่งนะครับอันนี้กอเดียวนะฮะใหญ่มากนะครับอันนี้หัวยังไม่สมบูรณ์แบบถ้าหัวสมบูรณ์จะใหญ่มากอันนี้ ยังไม่แก่นะครับถ้าแก่ก็ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะฮะ แล้วก็เก็บเกี่ยวช่วงหน้าแล้งนะครับสมุนไพรว่านชักมดลูกนะฮะสองปีถึงใช้เข้าตำรับยาได้นะครับมีสรรพคุณทางยามีปรสิตที่ ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ช่วย บำรุงกำลังนะฮะแก้ปวดเมื่อยรักษาริดสีดวงทวารนะครับป้องกันมะเร็งลำไส้แล้วก็ยังช่วยรักษามดลูกสตรีนะ สุภาพสตรีที่หลังคลอดนะครับไม่ได้อยู่ไฟนะฮะแล้วก็มีอาการแคลเซียมในร่างกายต่ำนะฮะภูมิคุ้มกันในร่างกายบกพร่องนะฮะแล้วก็สุภาพสตรีที่มีการผ่าตัดหรือว่า คลอดลูกใช้วิธีการผ่านะฮะก็จะเกิดผังผืดมากมายในแผ่นหลังแล้วก็ในรังไข่มดลูกนะครับสมุนไพรว่านชักมดลูกนะครับ สามารถช่วยรักษาได้นะฮะแล้วก็ ใช้วิธีการต้มดีที่สุดนะครับส่วนถ้าใครอยากจะต้มนะฮะก็ใช้ประมาณ ฝานนะครับประมาณ สองถึงสาม แผ่นนะครับแล้วก็ใบเตยสามใบน้ำก็ประมาณลิตรครึ่งนะครับต้มแค่พอเดือด ดื่มเช้าก่อนเย็นหลังอาหารนะครับสามเวลาประมาณห้าวันพอนะครับครั้งละห้าวันเดือนละสองครั้งแค่นั้นก็พอนะครับ ถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องทานนะครับสมุนไพรว่านชักมดลูกช่วย บำรุงกำลังแล้วก็สุภาพสตรีที่หลังคลอดนะครับจะขาดแคลเซียมในร่างกายนะฮะแล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายก็จะต่ำลงนะฮะเราก็สามารถทานว่านชักมดลูกนะครับช่วยเพิ่มฮอร์โมนช่วยเพิ่มแคลเซียมในร่างกายได้ดีนะครับวันนี้เราก็จะมาดูข้อแตกต่างของว่านชักมดลูกตัวผู้กับตัวเมียนะฮะ นี่ก็ความสูงของว่านชักมดลูกตัวผู้นะครับนะฮะ แล้วเราก็จะพา ไปชมตัวเมียกันเลยนะครับ ว่าตัวเมียจะแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ ตัวผู้จะมีลำต้นสีเขียวนะครับส่วนตัวเมียจะมีลำต้นออกแดงและเลือดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัว เมียกันนะครับตรงนี้ก็อยู่ในไร่นาในไร่นานะครับ เนี่ย ตัวเมียจะมีลักษณะใบนะนี่ครับใบจะ กว้างกว่าตัวผู้นะฮะแล้วก็ใบจะแข็งมากแล้วก็หนามากนะฮะแล้วร่องใบก็จะแดงแบบนี้นะครับ นะฮะ คือสรรพคุณตัวเมียจะ มีฤทธิ์แรงกว่าตัวผู้นะครับส่วนใหญ่คนจะนิยมใช้แต่ตัวเมียแต่จะหายากหน่อยนะครับตัวเมียจะมี หลังใบจะแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็ใบจะหนาแข็งมากนะฮะนี่ความหนาของใบส่วนตัวผู้ใบจะสีอ่อนกว่านี่เราให้ดูข้อแตกต่างใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวผู้กับตัวเมีย ตัวเมียจะใบกว้างและก็หนาใหญ่นะฮะ นี่นี่ครับลักษณะของใบ นี่ฮะ ใบกว้างมากลักษณะของ หัวเง่านะครับเนี่ย ในลำต้นจะออกแดงละเลือแบบนี้นะครับลำต้นจะสีแดงละเลือแล้วหัวก็จะมีลักษณะ นะฮะ สีจะ ขาวขุ่นนะฮะเวลาเราผ่าหน้าตัดเขาจะสีขาวขุ่น ตัวนี้เราไม่ได้ฟันให้ดูนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นช่วงแล้งเราจะให้ดูกันนะครับแล้วก็หัวมีขนาดใหญ่มากๆนี่ฮะ หัวเงาของ ว่านชักมดลูก นะครับนะฮะ นี่จะเป็นดงเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ลุยน้ำมาเลยครับตัวนี้หน้าฝนนะฮะ นี่ครับ ใบจะแข็งใหญ่มากนะครับ วิธีขยายพันธุ์ก็ใช้แง่งหรือใช้หน่อนะครับนี่ฮะ ว่านชักมดลูกตัวเมียนั่นเองเนี่ย ลำต้นก็จะมีเนี่ยดูหัวนะครับเดี๋ยวน้ำล้างครับ เนี่ย จะแดงอย่างนี้นะครับ เนี่ย ต้นใหญ่มากนะครับต้นใหญ่กว่าแขนเรานะครับ กรอบมาก ตัวเมียจะมีลักษณะกรอบตัวผู้จะมีลักษณะเหนียวนะจะแตกต่างกันนะครับ สีของหัวก็จะแตกต่างกันปลูกรวมกันได้นะครับ ว่านชักมดลูกตัวผู้กับตัวเมียสามารถปลูกรวมกันได้แต่ถ้าเราแยกเป็นโซนก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะได้ชมความสวยงามน่าจะแตกต่างกันสีจะเข้มกว่ากันนะครับ ตัวเมียจะสีเข้มกว่าตัวผู้นะฮะ นะ ในตัวผู้จะสีอ่อนกว่านะครับอันนี้คือร่องใบของ ตัวผู้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือร่องร่องใบของตัวเมียนะ จะเป็นร่องแบบนี้นะครับ ว่านชักมดลูกตัวเมียกับตัวผู้นะครับสวัสดีครับ